สวัสดีค่ะ เราจะมาเรียนเรื่องการบวกและการลบเกี่ยวกับน้ำหนักต่อนะคะ ตอนที่2นะคะ ดูนะคะ ปูหนัก 3 กิโลกรัม 200 กรัม และหมึกตัวนี้น่าจะเป็นคือปลาหมึกนะคะหมึกหนัก 650 กรัม ปูกับปลาหมึกมีน้ำหนักรวมกันกี่กิโลกรัมกับกี่กรัมเขาให้เป็นขีดแล้วนะคะ เขาให้เป็นกรัมมา ทีนี้เรามาลองมาทำดูสิคะ วิธีทำ กิโลกรัมกรัมตามโจทย์ให้มา ปูหนักเขียนลงไป3ตรง3กิโลกรัม กรัมก็ตรง200นะคะ เอามารวมกันหมึกหนัก500เอา500ตรงใต้200บวกรวมกันสิ0บวก0ได้0 0บวก5ได้5 2บวก6เป็น8 3มีตัวบวกไม่มีก็เอาลงมาก็เป็น3แล้วตัวเดียว ดังนั้น ปูกับหมึกหนักรวมกันทั้งสิ้นเท่าไหร่คะ3กิโลกรัม กับอีกเท่าไหร่คะ850กรัม ง่ายไหมคะนักเรียน นักเรียนมาดูตัวอย่างนะคะ ตัวอย่างทำไปแล้วเรียนมาดูให้แสดงวิธีทำให้เด็กทำ2ข้อนะคะ เหมือนตัวอย่าง ตั้งให้ห่างกันแบบนี้นะคะ โจทย์ถามเป็นกิโลกรัมและกรัมเราก็ตั้งเป็นกิโลกรัมและกรัมนะคะ ดูตัวอย่างนะคะ มีให้ทำ2ข้อเด็กๆทำมาส่งครูนะคะโดนครูตรวจให้คะแนนสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ